ครับ FC ที่ติดตามนะครับรับชมแอดกฤษณะและเรื่องเล่าแฟนเพจนะครับทาง Facebook และ YouTube เลขเด็ดแอดต่อนะครับ หลักหน่วยล่างครับสถิติ 11 งวดติดนะครับแอดเอามาลงให้ชมเป็นแนวทางนะครับนะแถวหลังนะครับเล่นที่หลักหน่วยล่างนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วนวิธีทำนะครับ แอดก็จะให้อยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราค่อยทำไปพร้อมๆกันเรามาดู สถิติของตัวเลขนะครับนะ ก็เป็นไงบ้างครับลาวพัฒนาของเราปังนะ ปังบนล่างเลยนะครับนะสมาชิกนะ แอดก็จะพยายามจับสูตร3ตัวอยู่นะครับแต่จับไม่ถูกนะ ไม่ค่อยถูกเลย3ตัวนะครับนะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยกันนะครับทุกท่านนะ ทีนี้มาดูในส่วนของ สถิติกันหน่อยลาวพัฒนาไม่ใช่ลาวพัฒนา <laughs> โอ้ย หลักหน่วยล่างนะครับมาดูนะครับ ผมก่อนอื่นนะผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่า สูตรนะครับเป็นแค่เพียงการคำนวณนะครับและสถิติของตัวเลขนะครับ ที่ได้นะฮะเป็นการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิติของตัวเลขนะครับเพื่อไปใช้นะอันนี้เป็นสถิติสูตรใหม่นะครับนะ เป็นสถิติสูตรใหม่นะครับนะก็อยากให้ทุกท่านนั้นนะครับพิจารณาด้วยนะก็ใช้วิดุลพินิจของท่านเองนะครับในการรับชมนะมาดูในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับคำนวณได้3 4 1ผลออก1 1นะครับเข้าไปที่เลข1ใน หลักหน่วยล่างนี่ครับมาเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมานะครับสมาชิก ต่อมานะครับ คำนวณได้6 7 4เพราะเรา6 7ครับเข้าไปที่เลข7นะ นี่ตรงนี้นะครับทุกท่านนะ ครับเป็นงวดที่2นะครับ ต่อมานะครับ คำนวณได้1 2 9ผลนั้นออก9 1เข้าหลักหน่วยล่างตรงนี้ นะครับ นะครับ ก็เข้าตรงนี้นะ เป็นงวดที่3นะครับ มาดูงวดที่4กันนะครับสถิติงวดที่4ครับคำนวณได้8 9 6นะครับเราออก4 6นะครับเข้าไปที่ เลข6นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เหมือนเดิมนะคำนวณได้ที่896เหมือนเดิมนะครับสถิตินะ เป็นสถิตินะครับที่ให้ดูเนี่ยเป็นสถิตินะครับ896นะครับเพราะเราออก66นะครับสมาชิกก็เข้าไปที่เลข6นะครับ หลัก หน่วยล่างนะครับนะ ก็จะถูกเป็น งวดต่อมานะครับ ต่อมาครับ คำนวณได้ 452 นะ ผลออก 44 นะครับ เข้าเลขเบิ้ลเนาะ ก็เข้าที่หลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะยาวหน่อยเนาะ กี่งวดเนี่ย 2 4 6 7 งวดที่ 8 นะครับ คำนวณได้ 341 นะ ผลออก 63 นะครับนะ สถิตินะครับนะ ตามนี้เลยนะครับ นี่ 4 8 งวดติดนะครับ สมาชิกนะ โอ้ย แอดไปให้ได้อ่ะ นี่คืองวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัว เน้นที่หลักหน่วยล่างนะครับ ปักหลักนะครับ 8 งวดติดมาดูกันนะครับ จะมาหรือไม่งวดที่ 9 นะ ก็เป็นสถิติดีๆ ให้รับชมนะ ทีนี้มาดูในส่วนของสูตรการคำนวณนะครับ ทำยังไงนะ ก็ใช้หลักหมื่นนะครับ หนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง บวก 5 คงที่นะครับ ดึง 4 เข้ามานะครับ บวกง่ายดีนะ ตั้ง 3 ลงมานะครับ บวก 5 ลงมานะครับ 5 บวก 5 เป็น 10 10 ไปบวก 3 เป็น 13 13 ไปบวก 4 เป็น 17 นะครับ มาได้ 7 นะ ได้ 17 ให้เอา 7 ตัวหลังตัวเดียวนะครับ บวก 1 คงที่เป็น 8 นะครับ 8 ไปบวก 7 เป็น 5 ก็จะได้มาแล้วนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะ จะมาหรือเปล่ากับงวดนี้เป็นสูตรแรกนะครับ สูตรคำนวณหลักหน่วยล่าง ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้หรือแชร์ไว้ดูนะครับ เอาเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกนะครับ ทุกท่านนะ เดี๋ยวแอดกลับไปที่หน้าแรกมาดูตรงย้อนหลังตรงนี้กัน มาดูนะครับ ดังนั้นหลักหน่วยล่างในงวดนี้ที่ได้นะครับก็คือ 7 8 5 นะครับ งวดแรกนะครับที่ใช้ก็คือ ประจำวันที่ 16 นะครับ 11 66 นะครับ ใช้งวดแรกนะครับสมาชิกนะ คือ 785 นะครับ จะมา 1 ตัวหรือมาหรือเปล่านะ ก็ดูกันไปก่อนนะครับ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ กับสูตรการคำนวณนะครับ ทุกท่านสมาชิกนะครับนะ ก็ดูกันนะครับ เป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณนะครับ หลักหน่วยล่าง 3 ตัวมา 1 ตัว งวดประจำ 16 11/66 เริ่มใช้งวดแรก ตัวเลขที่ได้ก็คือ 785 นะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับทุกท่านนะ ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ